นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกขนองฤทธิ์ดาราชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพันตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรืองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบพันตำรวจเอกสิริพงษ์เพ็งแจ่มผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือโครงการส่งเสริมให้ความรู้แก่เยาวชนเพื่อป้องกันปัญหาการค้าและแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากเด็กโครงการส่งเสริมศักยภาพเด็กเยาวชนและประชาชนรู้ทันสื่อออนไลน์โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยและวินัยจราจรที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีด้านนายการกันตินันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าเมื่อปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมาสภาอบจ.อุบลราชธานีได้อนุมัติงบประมาณเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานีโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน1ล้านบาทและตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน7ล้านบาทไปแล้วนั้นซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องมาในปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นการต่อยอดการแก้ไขปัญหาทางสังคม โดยเฉพาะเกี่ยวกับเยาวชนให้ครอบคลุมอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่จึงได้อุดหนุนเงินงบประมาณเพื่อดำเนินการดังกล่าวดังนี้ 1. สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจำนวน1ล้านบาท 2. สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน3โครงการจำนวน3ล้านบาท 3. สถานีตำรวจภูธรสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน2โครงการจำนวน2ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น6ล้านบาท
กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับโครงการอุดหนุนเงินตำรวจในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ในด้านการจราจรการให้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ แล้วก็ป้องกันเด็กและเยาวชนที่หลงผิดคิด ไปทางที่ผิดก็ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราไม่สามารถที่จะลงดูแลพื้นที่ได้ทั่วถึงก็จึงได้ฝากกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ความรู้ ความเข้าใจกับ เด็กและเยาวชนและพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดครับ ก็รู้สึกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็ ให้อุดหนุนกับทางพี่น้องประชาชน ในเรื่องยาเสพติดแก่ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างดีว่าโครงการดีๆพวกนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีน่าจะให้อุดหนุนต่อไปแล้วก็เห็นควรที่จะให้พี่น้องประชาชน ทั่วทั้งทุกพื้นที่เข้าใจสื่อและ เกี่ยวกับสื่อออนไลน์แล้วก็การค้ามนุษย์ของเด็กครับ